เสิงสางลอตเตอรี่นี่เขารับมาแบบไหน มีแผงอยู่ มีแผง
ครับหน้าธนาคาร
ขายหน้าธนาคารมีพกมาว่าลอตเตอรี่ปะเนี่ย
ครับ บ่แล้วบ่ได้พกมาแล้ว
โอ้ยว่าจะข่อยว่าจะซื้อเลขกันเนาะ
<laughs>
ขี่รถเครื่องมาแต่เสิงสางได้บ่นี่
เอา
ครับผม
เสิงสางอยู่ไหนนี่
บุรีรัมย์ ไปโคราช
โคราช
โอ้
บุรีรัมย์
ย โคราช มาขึ้นมากินข้าวกินปลาไปยัง
แต่มันก็เส้นไอ้
กินมาแล้วครับ
แม่นเส้นบุรีรัมย์บ่
ครับก็ไปนี่
อายุ
เอามอไซค์มาบ่เนี่ย
ละไป เอามอไซค์มา
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวครับ
โอ้ยขาก็เจ็บครับ
โอ้ จักร้อยโลนี่
100 กว่าโล
โอ้
ตั้งใจมาดีได้บ่เนี่ย
พอๆกับ
ตั้งใจมา
พอๆกับไอ้นี่เลยนะ
โอ้ยจังมาดีนะพ่อไอ้เสียพอดี
ครับ
พอๆกับไอ้นี่เลยนะไอ้สมุทรปราการสระแก้วเลยนะ
เรื่องหรอ
ครับ
เออ
มาเดี๋ยวจะให้เซลดูแล สั่งข้าวสั่งปลา
วางเตเล็กเด้อ
มาเดินมาเลือกดูรถก่อนไป
ครับ
กินข้าวมายังนี่
มาแล้วครับผม
หมายว่าสิ
เคยมาบ่เนี่ยหรือว่ามา
บ่เคยมาแล้ว
อ้าวแล้วจังไหนคือตั้งท่ามาพี่
ว้ายบ่เคยมาคือกล้ามาเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
โอ
ก็มาลองเบิ่งแล้ว
้ย เออน่ะ
เพราะว่า อันนี้ก็เลยลองมาเบิ่ง
มาเดี๋ยวไอ้เสียงจะให้เซลดูแล
เดี๋ยวเบิ่ง
หาพรประมาณจากบาท
ยังครับ
หาพรประมาณจากบาท
ก็บ่เกินหมื่นอ่ะ
ได้พูดบ่เกินหมื่นบ่
โอ้ บ่เกินมูลบอก ผู้ลังคนมาบ่เกิน 2,000
เออ อันนี้อาจจะได้รถแน่นอน
เออนี่ได้รถเท่
เพราะคนอื่นมานี่ 2,000 3,000 มาขึ้นไปย่างมาเด้อพี่ชายครับไอ้เสียงอยากกระเซลกันมาเนี่ย
ค่อยๆย่างเด้อ
ครับ ตั้งน้ำตั้งเสาตั้งปลา
กินข้าวกินปลาก่อน มาแต่เสิงสาง เสิงสางนี่เป็นไอ้จังหวัดโคราชหรือจังหวัด
โคราชครับผม
โคราชบ่
แต่ผมคนบุรีรัมย์
อ๋อคนบุรีรัมย์
แต่อยู่โคราช
เออ ขาเป็นหยังขาบ่ดี
ขาโดนรถชนครับ
โอ้ขาโดนรถชน
ครับ
โอ้ เดี๋ยวไอ้ตามเซลให้แป๊บนึง
ครับผม
แต่เป็นหนี้แท้แน่นอนมาหอบพี่แล้ว นั่งก่อนนั่งก่อนขา
ครับ
โอ้ยขี่รถเครื่องมาจากเสิงสางพี่น้อง เสิงสางมาสระแก้วก็170 กิโลประมาณ
ครับประมาณนั้น
โอ้170 กิโลเท่ากับว่าสระแก้วนี่ไปกรุงเทพนะครับกับประมาณ3 ชั่วโมง
ครับผม
ขี่รถเครื่องจักชั่วโมง
3 ชั่วโมงหมดแล้วครับ
ขี่รถเครื่องกับ3 ชั่วโมง
ครับ
เพราะว่า
นี่เซลบอยมาดูแลลูกค้าเลยเนี่ย
ครับ
ดูแลหน่อยโอ้เราขับมอไซค์มาตั้งแต่เสิงสางเลยเนี่ย
เออ
เดินทางอยู่บุรีรัมย์ครับ
อยู่
อยู่
โคราช
โคราชครับ
โคราชโอ
บุรีรัมย์
โคราชครับ
้
อาชีพนะครับไอ้
ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
มึง
ผม
เซลล์ดูแล
ทำหลายอย่าง
เอาให้เราเด้อเราไปทำมาหากินนี่แหละคนสู่ชีวิตนะ
สั่งข้าวสั่งน้ำให้เรากินเอากลับบ้านน้ำเด้อไอ้
เราสู่ชีวิตแห้งนะพี่น้อง นะสู่ชีวิตแห้งโอเคเดี๋ยวเลือกรถงามๆให้ไปทำมาหากิน นะ รถลูกค้าก็เซ็นสัญญาอยู่ มาเข้ามาที่โชว์รูมเลยนะครับ นะร้ายหลายลูกค้า
พ่อเท่บ่พ่อ
<laughs> ฮะ
บ่พ่อก็คือบ่พ่อ
<laughs>